รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
อ้าวครบแล้วคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
มาจ้าจ๋ากับพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะมาวีรกรรมสุดเกรียนเพี้ยนหลุดโลกของสามีพวกเรากันนิดนึง
โอ้ยงานนี้ไม่ต้องขออนุญาตค่ะ เมาได้เลย
ไอเรื่องเมาสามีเราชอบ
อยากเอากี่
เด็ดสุดที่เราจำได้มาตลอดก็คือ ตอนที่ไปนิวยอร์กขอเราแต่งงาน นางจะขอแบบโรแมนติกธรรมดาไม่ได้อ่ะ
นางขอยังไง
นางจะต้องวิ่งไปกลางถนนค่ะรถก็จะชนค่ะ แล้วก็ต้องให้เราวิ่งตามไปเสร็จแล้วนางก็หันมาทำมิวสิกวิดีโอเป็นแบบว่าหน้าตาเป็นพระเอกมากแล้วก็คุกเข่าลงไปกลางถนน
รถน่ะรถ
เราก็บีบแต่ไล่รถก็วิ่งไปสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ยอมลุกอะไรอย่างเงี้ย นางเต็มที่
นางคงคิดไว้แล้วถ้าไม่รับ ถ้าไม่ say yes นางก็จะให้รถชนเลย คงประมาณนี้
อย่างของพี่เนี่ยผัวพี่เป็นคนบ้ายอ บ้ายอมากล่าสุดนี่ค่ะเขาไปเรียนทำเค้กกล้วยหอมกับแม่พี่อะไรเงี้ยพอเราชมหน่อยว่าอุ๊ยทำอร่อยอะไรเงี้ยทำมันทุกวันทำมันทุกวันเลยจนไม่รู้จะแบบจะแจกจ่ายใครแล้วเนี่ยกะว่าเดี๋ยวถ้าเหลือนะ ใครจะรับไปทำเขียงก็เชิญเลยนะคะ
เขียงคืออะไร
ใช้แทนเขียงได้
ไม่พี่ป๋อเหรอโอ้โหพี่ว่าพี่ป๋อเยอะไหมเยอะมากเลยทีเดียวคือล่าสุดเนี่ยไปโรงเรียนวันแรกของน้องภูใช่ไหมคะคือทุกคนก็อาจจะแบบว่าพ่อแม่ทุกคนอาจจะตื่นเต้นแต่งตัวนู่นนี่ให้ลูกพี่ป๋อไม่ค่ะ
แต่งตัวเอง
หนังสือสวดมนต์ ท่องตั้งแต่ไป ยันถึงอะพี่
เตียโตปุริยามูเลสักยานัง นันติวัตโนเอวังอหังวิจโยโหหิ
ท่องให้ลูกฟังแล้วน้องภูทำแบบเนี้ย
เพราะอะไร
คือน้องภูงง
ทำไมไม่ถามพี่ป๋อว่าทำไมสวดทำไมเพื่ออะไร
เอ๋การเริ่มต้นที่ดีต้องสวดมนต์
เขาก็คิดถูกนะ
แต่ภูก็ไม่เข้าใจไง
นี่ล่าสุดเลย
อะไรสิ
ลูกกำลังชอบไอ้พวกดิสนีย์
โอ้ฉันเห็นแล้วแต่งจังไอ้ลูกเจ้าหญิงเธอ
จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ล่าสุดไปญี่ปุ่นกลับมา นางเข้าช็อปดิสนีย์ทุกช็อปที่ผ่านหรือช็อปที่มีซื้อพวกซานริโอคิตตี้อะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อเขา
พ่อมันก็ซื้อให้ไงแล้วก็จับเปลี่ยนทั้งวันไงนี่คืออยู่ญี่ปุ่นเนี่ยหนาวจะตายอ่ะ
หมายถึงว่าลูกอยากเปลี่ยนชุดไหนพ่อเปลี่ยนให้
ถูกแล้วมันหนาวมากพี่
ยังไม่เกรียนพอ
ยังไม่พอ
ถ้าจะเกรียนพอพ่อต้องใส่เป็นเพื่อนเขา ลูกชายของพี่ที่บ้านนะคะเกรียนทุกเรื่องเกรียนทุกวันลืมล่าสุดนี่เพิ่งเปลี่ยนรั้วเขาอีกแล้วลืมกุญแจบ้านลืมมันทุกนั่นแหละลืมมันตลอดเลยก็เลยคิดว่าตอนนี้เมียเกรียนกว่าละจะให้ไปอยู่บ้านอื่นแทน มีคนที่บ้ากว่าสามีของพวกเราทั้ง5อีกอันนี้เขาเรียกว่าเกรียนตัวพ่อ เพี้ยนตัวปู่
คนที่เพี้ยนสุดที่มารายการเราคือ
ตั๊กบริบูรณ์
อันนี้ต๊อก-ศุภกรณ์
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปไหนไปเจ็ด ไปไหนไปเจ็ด มีทั้งน้ำมันมีทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตไปเจ็ด ไปไหนไปเจ็ด ไปไหนไปเจ็ดกัน มีทั้งน้ำมันมีทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตไปเจ็ดกัน
ออกมาแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมเขาต้องมีเพลงเปิดตัวมา
ถามพี่ต๊อกนิดนึง
ว่าแบบงงๆ คือพี่ต๊อกเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงมากพี่หนุ่มแหม่ม
ครับ
คือพี่แต่งให้นักร้องคนไหนหรือว่าพี่แต่งร้องเองคนเดียวคะ
ก็มีครับผมยังชุดฟันฟันฟันสะบัดอวัยวะของโจยบอย นะฮะแล้วก็หนังของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ครับผม เรื่องชิงหมาเถิดครับ
นี่
เกิดมาทำไมมันจะเกิดมาทำไมเกิดมาไม่ใช่มันจะเกิดมาทำไม
คุณแต่งเองเหรอ
ครับผม
พี่แล้วเห็นบอกว่าพี่มีแต่งเพลงประชดเมียด้วยเหรอเช่นแบบว่าเพลงเธอชอบดื้ออะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เข้าห้องอัดเป็นเรื่องเป็นราวอยู่กับทำซิงเกิลออกมา
ประชดเมียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องจำไว้เพื่อท่องจำก็ตอนหลังก็เลยแต่งซะเลยเธอชอบดื้อเธอชอบดื้อจะพูดอะไรเธอชอบว่าเธอชอบว่าเธอชอบว่าชอบบนชอบเถียงชอบเลียงชอบล้อทำไมทำตามใจแล้วก็ด่าด่าแล้วก็บน
ทำไมไม่คุยกันดีๆอ่ะทำไมไม่คุยกันดีๆอ่ะ
คิดได้ไง
เหมือนระบายเลย
ว่าไม่ต้องเป็นเพลงก็ได้เพราะว่าบางทีลำพังพูดมันก็เข้าใจยาก
มันเหนื่อยไหมพี่แต่งเพลงด้วยเนี่ย
มันพูดกันแล้วมัน
ไม่เข้าใจ
ไม่กินเข้าไปในจิตครับ
พี่นอกจากตัวเขาเกรียนแล้วนะวิธีเลี้ยงลูกของเขาก็ยังเกรียนเหมือนกันลูกอายุแค่2 เดือนได้ข่าวว่าคอยังไม่แข็งพี่พาออกไปขี่จักรยานแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับผม
อุ้ย
เราขี่จักรยานโดยการที่เขาเรียกว่าใช้เป้ด้านหน้า
อ๋อ
ใช้เป้ด้านหน้าโอเค
ตอนนั้นเด็กๆก็ยังไม่ค่อยออกไปข้างนอกป่ะพี่หนิง2 เดือนลูกเป็นไงคะอยู่บ้าน
ไปไหนอะประคบประหงม
ต้องกี่เดือนถึงจะออกข้างนอกกันได้
ของหนู 3-4 เดือนน่ะหนูถึงออก
5 เดือนค่ะ
ก็เคยเสียหลักล้มเหมือนกัน
แล้ว
เสียหลักล้มเราก็กิ้งครับ กิ้ง
แต่ว่าดูลูกอยู่
ลูกอยู่ไงไม่เป็นไร
จริงหรือเปล่า
แล้วลูกร้องไหมอ่ะ
อยู่ปลอดภัยครับ
ลูกตกใจไหมคะ
ไม่ตกครับเขาก็
ไม่รู้เรื่องเนาะ
งงเฮ้ยพ่อลงมารอนที่ถนน
จะเป็นการฝึกอะไรของพี่ป่ะให้ลูกแบบว่าไม่กลัวอะไรอย่างงี้
ใช่ก็อยากฝึกให้แบบว่าไม่อ่อนฮะไปไหน
แต่ว่าเด็กมันเด็กไปไหมอะมัน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
มันสัก2 ขวบก่อนไหม
อยากให้ลูกลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เกรียนเฉพาะตัวพ่อนะคะตัวเมียจ๋าตัวลูกเกรียนทั้งครอบครัวเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกัน
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี